เฮ้ยรู้สึกว่าจะมีเครื่องบินมาแล้วใช่ไหมนี่เสียงเครื่องบินอยู่เฮ้ยยังไง เฮ้ยเครื่องบินการบินไทยท่านผู้ชม โอ้ยมาแล้วมาแล้วทุกคนมาแล้วเอาละครับวันนี้ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็ในสู่เกม CitiesSkylines ท่านผู้ชมครับเราก็จะมาสร้างสนามบินกันนะก็คือนี่จะเป็น map ใหม่ท่านผู้ชมครับเป็น map Diamond อะไรสักอย่างเนี่ยจำชื่อไม่ได้แล้วก็คือเป็น map ที่สวยงามนะครับแล้วก็ทางเข้าทางนี้เนาะเราก็จะสร้างเป็นสนามบินก่อนเลยอันดับแรกนะครับแล้วค่อยไปสร้างบ้านคนทีหลังแล้วกัน อันนี้คือผมก็สร้างเป็นสนามบิน2ที่นะครับนี่1 2นะครับซึ่งมันจะ เราจะเชื่อมทางไปหากันนะตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นที่จอดรถนะครับและตรงนี้ก็อาจจะเป็นที่จอดรถเหมือนกันนะนี่แล้วก็มีโมโนเรลท่านผู้ชมคือจะเป็นรถไฟฟ้านะครับคล้ายๆรถไฟฟ้าแหละรถไฟฟ้าโมโนเรลนะทุกคน ก็จะเชื่อมไปหาเมืองตรงนู้นนะครับแต่ว่ายังไม่ได้สร้างเมืองเลยตัวนี้ก็จะโฟกัสไปตรง สนามบินก็จะเป็นที่ จอดรถนั่นเองนะครับโอเคก๊อปมาเลยจ้านี่วางเลยจ้าทุกคน ยิ่งมีที่จอดรถเยอะนะครับรถมันจะไม่ติดนะนี่แล้วเขาก็จะไม่ไปจอดกันข้างทางด้วย โอเคตัวนี้ก็จะเป็น ATC นะครับหอบังคับการบินตรงนี้เลย อันนี้ก็สร้างได้เท่านี้นะก็ผมหาโมเดลโหลดนะครับก็ได้แค่โมเดลตรงนี้มานะ ซึ่งมันน้อยมากครับแล้วตรงนี้ก็จะเป็น taxiway รู้สึกว่า <laughs> จะมองไม่เห็นเส้นสีเหลืองเลยใช่ไหมเดี๋ยวลดแสงตรงนี้นึง โอเคประมาณนี้ได้ปะ อ่ะนี่ครับเห็นอะไรไหม เป็นเส้นสีเหลืองนะครับ เมื่อกี้ค่อนข้างที่จะแสงแบบเยอะมากครับรู้สึกว่าตรงนี้ก็จะเป็น jetway นะ แต่ว่ารันเวย์ไม่มีนั่นเองนะครับเราต้องสร้างรันเวย์ก่อนโอเคมา ดูรันเวย์ก่อนแล้วกันนะครับรันเวย์ มีหรือเปล่าดูซินี่ครับรันเวย์มันจะมีรันเวย์2อย่างที่ผมโหลดมานะครับ ก็จะเป็นรันเวย์แบบนี้นะแต่ผมมองว่ามันดูใหญ่เทอะทะเกินไปปะ ดูดิ มันดูไม่สวยนะผู้ชมเราก็เลยจะเอารันเวย์ธรรมดาธรรมดานะครับซึ่งจะเป็นรันเวย์แบบนี้นะครับ เราจะมีทั้งหมด2รันเวย์เนาะ อันนี้เป็นรันเวย์ขา มาทางนี้แล้วกันนะโอเค ปึ๊บนี่ครับรันเวย์ที่เราจะใช้จะเป็นแบบนี้เนาะ นี่เดี๋ยวเขาก็จะ take ไม่ใช่ดิจะ landing ตรงนี้นะครับปิ้วลงมาทางนี้เนาะ โอเคเดี๋ยวกินพื้นที่ไปอีกนิดนึงนะครับ ชืบโอเค เดี๋ยวก่อนต้นไม้เยอะมากเลยครับตรงนี้เดี๋ยวลบออกก่อนนะทุกคนอึ๊บโอเคนี่ได้แล้ว ต่อมาก็จะเป็น รันเวย์ทางนี้ แล้วก็ลากเข้าหากันเลยนะครับ โอเคนี่ครับ มันก็จะเข้าทางนี้ตรงนี้ก็จะเข้าทางนี้เนาะก็จะเข้าทั้งหมด2ที่นั่นเองแล้วก็จะมี taxiway นะครับ ซึ่ง taxiway อันนี้เป็นไฟปะ ไฟรันเวย์ อ๋อเป็นไฟแบบนี้คุณผู้ชม แต่คือมันเป็นไฟข้างทางไม่ใช่หรอเนี่ยมันเป็นไฟข้างทางมันมีอยู่แล้วนี่นะ นี่ไงมีอยู่แล้วคุณผู้ชม ช่างมันไม่เป็นไร ปล่อยไว้ก่อน แล้วก็หา taxiway นะครับ taxiway น่าจะอยู่ในโหมดนี้ เอ้ยเดี๋ยวนะ taxiway อยู่ไหนจ๊ะ มีป้ายนะท่านผู้ชมเห็นไหมแล้วก็มีเรดาร์ด้วยนะครับเดี๋ยวค่อยสร้างแล้วกันนะครับรู้สึกว่า jetway ตรงนี้มันจะ bug นะท่านผู้ชมเห็นไหมมันจะมีแค่นี้เนาะ bug อันนี้ก็จะเป็น ATC Power เหมือนกัน Tower นะครับไม่ใช่ Power Tower อันนี้ก็จะเป็น Taxiway นะครับ โอเค Taxiway ก็ เดี๋ยวยาวมาทางนี้แล้วกันนะ ปึ๊บอุ้ยตายแล้วต้องทำให้แบบ ซูดมาทางนี้ใช่ไหม taxiway มันเป็น way เดียวท่านผู้ชม มันก็ต้องเป็น way เดียวอยู่แล้วดิใช่ปะ ลบก่อน โอเค เดี๋ยวสร้างใหม่ท่านผู้ชม สมมุติถ้าแบบ อันนี้เดี๋ยวก่อน ทางนี้มันไปทางนี้ เวลา take off มันก็ต้องอยู่ทางนี้สิใช่ปะ สงสัยต้องสับที่นะท่านผู้ชมเพราะว่า ถ้าตัวนี้มาเสร็จใช่ไหม มันก็ต้องแบบมันก็ต้องออกทางนี้สิเนี่ยสมมติแบบว่าเรา take มัน landing เสร็จใช่ปะ มันก็ต้องแบบ taxiway ออกมาทางนี้ไม่ก็ออกมาทางนี้เนาะ อาจจะออกมาทางนี้ก็ได้นะครับ แต่ตอนนี้ยังงงอยู่นะ คือเวลาแบบมันจะไปไงเนี่ย โอเคโอเคเดี๋ยวเราแก้ก่อนนะครับตรงนี้รู้สึกว่าจะสับหัวสับหางกัน อ่ะเอาใหม่เอาใหม่ ลบก่อน ชืบนะครับ เอามาทางนี้ดีกว่า มาทางนี้ดีกว่านะ ปึ๊บ อันนี้ลบไปครับ ก็คือเป็นการสับที่กันนั่นเอง อันนี้ก็มาทางนี้แล้วกัน ปึ๊บโอเคครับใกล้กันมากเลย2รันเวย์นี้โอเค ทีนี้ก็เวลาเราจะ take off ใช่ไหม ก็มาทางนี้ครับ เราจะมาจุดสตาร์ทตรงนี้ ปึ๊บนะครับนี่โอ้โหรู้สึกว่า มันจะเยอะเกิน เอาเข้าทางนี้ก็พอละอ่ะแค่นี้นะครับ นี่เวลาจะ take off นะครับก็มาทางนี้แล้วก็ฟิวไปนู้นเลยนะครับแล้วก็เครื่องบินมันก็จะลงตรงนี้ได้ด้วยนะครับนี่ มีให้แบบว่า 2-3 ที่แล้วนะตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็พอ take off เสร็จใช่ไหมมันก็ต้องแบบ มาทางนี้เนาะนี่ taxiway นะครับ ไม่ใช่ take off เสร็จโอ้โหแบบ มันแบบว่าสมมติถ้าแบบ landing ลงใช่ปะปึ๊บนะครับมันก็ต้องวิ่งมาทางนี้อยู่แล้วนะแล้วมันก็ต้องเข้า taxiway ตรงนี้ ตอนนี้พูด take off กับ taxiway ปนกันไปหมดท่านผู้ชมต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าพูดผิดๆยังไงเนาะ วันนี้ลิ้นลวนนะครับลิ้นลวน ปึ๊บโอเคประมาณนี้เลยท่านผู้ชมนี่ landing เสร็จนะครับก็มาทางนี้เนาะ ไม่ก็มีทั้งสองที่แล้วกันนะโอเคตรงนี้นะครับ แล้วก็ ตรงนี้ เอ๊ะตรงนี้เดี๋ยวก่อนนะผิดหรือเปล่าเนี่ย ตรงนี้เราก็แก้มาให้มันเข้ามานะครับ นี่ให้มันเข้ามาแบบนี้ โอเค นี่ก็คือ taxiway นะครับ โอเค พอมาทางนี้ใช่ไหมก็จะเป็นการ landing นะครับปึ๊บเสร็จแล้วก็เข้าทางนี้ได้เลย นี่เรา ให้มันเป็น take off ตรงนู้นก็พอละ ไม่ต้องตรงนี้ละ อ่ะ take off ตรงนี้อย่างเดียวนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้า ปึ๊บ ประมาณนี้คุณผู้ชม แล้วก็พอ landing เสร็จใช่ไหม พอจะเข้า taxiway ก็เข้าได้ทั้งหมด 1 เส้น 1 เส้น 2 เส้น 3 เส้น 4 เส้น 5 เส้น 6 เส้นนะครับ โอเค ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราค่อยแก้ทีหลังแล้วกันถ้ามันผิดพลาดนะ ส่วนตรงนี้นะครับ พอจะ take off ใช่ไหม ก็ต้องมาทางนี้ โอเค นี่ take off นะครับ ก็มาเข้าตรงนี้เลย ปึ๊บนะครับ แล้วพอตรงนี้ landing ลงใช่ไหม มันก็ต้องการ taxiway เพื่อที่จะเข้าไปที่ สนามบินนะครับ ก็จะมีตรงนี้ อ่ะ ให้มันเข้าทางนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค นี่ประมาณนี้เลย ส่วนตรงนี้นะครับก็ ถ้าแบบ บินลงมาแล้วนะครับ ก็กลับเข้าสู่ taxiway เพื่อที่จะไปสนามบินนั่นเอง โอเค ประมาณนี้นะผู้ชม น่าจะได้อยู่นะ ได้หรือเปล่าไม่รู้นะเนี่ยทุกคน ผมไม่ค่อยชำนาญด้วยเกี่ยวกับการสร้างนะครับ อันนี้ไปทางเข้าของ staff สนามบินแล้วกัน เพราะว่า ATC มันต้องการ อันนี้ท่านผู้ชมเห็นไหมต้องการถนนนะ เราก็ต้องใส่ถนนเข้าไป โอเค ปึ๊บ โอ้ มีไฟแดงด้วยนะตรงนี้ <laughs> ไม่มี ไม่เอาไฟแดงนะครับ ตรงนี้ไม่เอา ไม่เอา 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 เอาไฟแดงออกไปเลย เย่ โอเค ปึ๊บ เข้ามานะครับ แล้วก็เดี๋ยวนี้จะเป็นพวกโกดังต่างๆนะ ตรงนี้ที่สตาฟต่างๆ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็ใส่ตรงนี้ไปนะครับ คอนกรีต ปึ๊บ นี่ครับ สวยงามเลย ATC มันอยู่ตรงนี้หรือเปล่าไม่รู้นะผู้ชม เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ โอเคอ่ะ ประมาณนี้นะผู้ชม ATC ตรงนี้ ที่จริงอ่ะมันต้องใส่คอนกรีตไปให้หมดเลยนะครับ ตรงเนี้ย โอเค ตรงนี้มันจะไม่มีสนามหญ้านะครับ ปึ๊บ นี่ครับ ใส่ไปเลย โอเค ประมาณนี้ท่านผู้ชม ตรงนี้ต้องใส่ไหม ก็ ถ้าใส่มันก็ดูสวยอะ แต่ถ้าไม่ได้ใส่มันก็ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเรามาไล่ใส่ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ โอเค ใส่เข้าไปให้มันดูสมจริงมากยิ่งขึ้น ปึ๊บโอเคนี่ ตรงนี้ด้วย โอเคท่านผู้ชมตรงนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวถนนทางฝั่งนี้คือเรายังไม่ได้ต่อเลยเฮ้ยตัวอะไรอ่ะเสือพูม่านะครับ โอเคตรงนี้ก็เดี๋ยวเราสร้างเป็น ที่จอดรถแล้วกันนะครับตรงนี้ ตรงนี้นะครับ เอามาใส่ตรงนี้เลยจ้ารู้สึกว่าจะพอดีหรือเปล่าไม่พอดีนะ ยังอีกนิดนึงนะครับตรงนี้ไม่เป็นไรก็ปล่อยไว้ แบบนั้นแหละ <laughs> ประมาณนี้ก่อนแล้วกันที่จอดรถนะครับคือมันไม่มีคนในเมืองแล้วมันจะใครจะมาใช้บริการใช่ไหมก็นั่นแหละเราสร้างรอไว้ก่อนแล้วกัน นี่ครับเดี๋ยวพอเราสร้างเมืองใช่ไหมเดี๋ยวมันก็จะมีคนมาอยู่เองแล้วก็มีคนมาใช้บริการเองนะครับ ซึ่งตอนนี้เราต้องใช้เงินติดลบไปประมาณ 12,700 นะครับทุกคน เดี๋ยวเราสร้างบ้านคนก่อนแล้วกันนะครับเพื่อให้ดูมีชีวิตชีวามากขึ้นนั่นเองนะครับ โอ้ยน้ำท่วมปะเนี่ย มาทางนี้แล้วกัน ปึ๊บ โอเค ลบก่อนลบก่อน โอเคท่านผู้ชมครับก็ ตรงนี้มันเป็นถนนใหญ่ใช่ไหม ก็ต้องต่อมาทางนี้ โอเคต่อมานี้เสร็จก็เดี๋ยวเป็นถนนแบบเส้นเล็กเลยแล้วกันนะครับ แบบตัดหมดไปเลยนะครับ นี่ตัดหมดไปเลย แล้วก็เดี๋ยวมาเข้าเส้นนี้แล้วกัน ครับก็ให้มันเชื่อมต่อกันไป โอเคเรียบร้อย ตรงเนี้ยที่จริงเราสร้างหมู่บ้านก็ได้นะแบบหมู่บ้านแบบ ริมถนนอย่างเงี้ย ถ้าเป็นอย่างนี้ก็เป็นซอยเล็กๆก็ได้ครับ เป็นซอยแบบนี้เนาะ ลบไปโอเคเรียบร้อยครับดีมานความต้องการพื้นที่อยู่นะ นี่ครับสร้างไว้ริมๆนี้เลยเย้ โอเค แล้วก็ ถนนหนทางนะครับ เราก็จะสร้างแบบให้มันรัดไปตรงนี้ได้ คือที่นี่ดีอย่างหนึ่งคือมันเป็นทะเลไงท่านผู้ชม คนชอบทะเลนะครับ นี่ติดทะเลเลยมีรถมีเรือสำราญด้วยทุกคนเห็นไหม โอเคครับดูซิว่าจะมีคน <laughs> มาอยู่หรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยมีบ้านอยู่ท่านผู้ชมนี่ อันนี้ก็จะเป็นมอดนะครับบอกนู่นนี่นั่นนะ มีหมดเลยนะครับคาโก้นะครับ park นะครับนี่ ตายยังไงนะทุกคน Police อย่างเงี้ยหรอไฟสุขภาพความ happy นะครับ อันนี้ก็จะเป็นvalue land land value ก็เป็นพวกพื้นที่แบบราคาแพงหรือเปล่าประมาณเนี้ยแล้วก็การศึกษานะครับ progress happy หรือเปล่าประมาณนี้เฮ้ยมีคนมาอยู่ท่านผู้ชมดูดิเย่ มาสร้างต่อแล้วครับสร้างอะไรดี ก็สร้างเป็นต้นไม้นะท่านผู้ชม อุ้ยนี่ใหญ่ไป ลดขนาดก่อนนะครับ นี่เฮ้ยผมว่าต้นไม้นี่สวยมากเลยเนี่ยพุ่มไม้สิไม่ใช่ต้นไม้ คือแบบว่าธีมสีมันดูสวยมากนะครับ อันนี้เลือกเป็นอะไรดี อันนี้มันไม่ได้ดิอย่างนี้ไม่ได้นะครับ เอาแบบนี้แล้วกัน คือมันจะต้องมีต้นไม้แทรกซ้อนเข้าไปนะครับ มันถึงจะดูสมจริงนะฮะทุกคน อ่ะเดี๋ยวเราจะไปโฟกัสกันที่ อันนั้นต่อเลยอันนี้ครับนี่คือหมู่บ้านเดียวนะโอเค ไฟฟ้านะครับเราก็เดี๋ยวจะไปไฟฟ้าตรงนี้เลย นี่ครับลงดินไปเลยนะครับผลิตได้ตั้งเป็นพันเลยนะเฮ้ยนี่สูงนี่ของ 1,400 โอเค โหใช้ได้ยังแบบยันตายอีกรอบนึงอ่ะ โอเคครับทุกคนนี่คือชุมชนเล็กๆนะครับ53คนเองเหรอ ให้พวกเขาอยู่ไปก่อนนะครับแล้วตรงนี้ก็จะเป็นการติดถนนนะครับ เป็นถนนใหญ่ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น สนามบินนั่นเองนะครับซึ่งเราจะรองรับผู้โดยสารให้ได้มากที่สุดนะให้คนมาเที่ยวนั่นเองแล้วก็โมโนเรลนะครับ เราจะต่อมา ทางนี้ ชึบ ต่อเข้าหมู่บ้านนะทุกคนแบบเวลาเขาแบบจะเดินทางมาที่สนามบินหรือว่าคนที่ในสนามบินจะเดินทางเข้าหมู่บ้านก็จะมาตรงนี้ได้ แต่คงไม่ได้จอดตรงหมู่บ้านตรงนี้นะครับ คงจะไปจอดตรงที่เป็นหมู่บ้านใหญ่ๆนะ ตอนนี้เราก็ต่อเส้นทางมาถึงตรงนี้ก่อนแล้วกัน โอเคโหนี่ดูดิโมเดลนะครับ ข้ามผ่านหมู่บ้านตรงนี้ด้วยแสดงว่าหมู่บ้านนี้ต้องแบบ ได้รับความสะดวกสบายอย่างมากแน่ๆเลย เดี๋ยวผมต่อทางมาตรงนี้นิดนึงนะ ให้ทางมาสลับซับซ้อนนิดหน่อย ประมาณนี้แล้วกัน ปึ๊บ โอเคแล้วตรงนี้ก็เป็นทางยาวนะครับ โอ้ยไม่ใช่ เอาลบก่อนนะครับ ตรงนี้เป็นทางยาวโอ้ยมันไม่ตรง โอเครู้ละ ขอให้มันแบบว่า โค้งนิดหน่อยจะได้ดูสมจริงมากยิ่งขึ้นนะครับ ถนนโค้งอย่างนี้ ให้มันดูโค้งๆนะครับมันจะได้ดูแบบมี story ในการขับรถหน่อยไม่ใช่แบบขับตรงๆเลยใช่ไหม แล้วทางเนี้ยก็จะเป็นหมู่บ้านอีกเช่นเคยนะครับเป็น คล้ายๆกับเป็นชุดบ้านติดถนนใหญ่เงี้ย แล้วก็เป็นทางเล็กนะครับเป็นซอยเข้าไป นี่ตรงนี้ก็จะซอยเยอะนิดนึงนะ โอเค ทำไมถึงสร้างเป็นซอยใช่ไหมเพราะว่ามันจะได้แบบสร้างบ้านได้เยอะยิ่งขึ้นนะครับเราจะสามารถสร้างข้างในได้ด้วยเห็นไหมทุกคน เราจะได้เพิ่มประชากรเข้าไปนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค อยากให้ดูถึงตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดถูกใจกด subscribe ด้วยท่านผู้ชมครับเอาละครับตอนนี้ผมก็จะสร้างเป็นรั้วกั้น ATC นะครับ Tower ตรงนี้ รู้สึกว่าไม่ตรงนะ ปึ๊บ เฮ้ยรู้สึกว่าจะมีเครื่องบินมาแล้วใช่ไหมนี่เสียงเครื่องบินอยู่เฮ้ยยังไง เฮ้ยเครื่องบินการบินไทยท่านผู้ชม เฮ้ยมาแล้วมาแล้วทุกคนมาแล้ว เย้ คือแบบสายการบินไทยนี่คือมาเยือนครั้งคนแรกเลยนะสายการบินแรกเลยโคตรดีนะครับ เฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะ อ๋อนี่คือที่กั้นนั่นเองนะ เราก็มันแต่งไปตรงนี้แล้วกันนะ นี่ โอเคครับตรงนี้ก็ถามว่าเสร็จยังนะก็ยังนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่เป็นที่จอดรถแถวๆนี้ดีไหม แล้วก็มันต้องมีโกดังเครื่องบินด้วยสิ คือผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าผมโหลดมาหรือเปล่านะครับโกดังนะครับ อันนี้ไม่ใช่นะ นี่เป็นโกดังอันนี้ก็เป็น ATC Power เหมือนกัน Tower ทำไมต้องพูดว่า Tower อันนี้ตลอดเลย น่าจะต้องไปหาในนี้ครับเดี๋ยวผมขอดูนิดนึงนะ เฮ้ยมีเครื่องบินเฮ้ยเครื่องบินเราสามารถแบบว่ามาจอดตรงนี้ได้ด้วยนะ เพื่อความสมจริงนะครับนี่คือสายการบินไทยนะครับ Airway อ่ะ ตรงนี้สักที่หนึ่งแล้วก็ตรงนี้อะไรเนี่ย Airbus 330 นะครับ ของไทยด้วย Air Asia นะครับ นี่ครับเพิ่มความสมจริงเข้าไป อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อแทงน้ำใช่ไหมที่แทงน้ำนี่ต้องวางไว้ตรงไหนครับ แทงน้ำเราวางไว้ไกลๆแล้วกัน โอเคตรงนี้ที่หนึ่งเดี๋ยวค่อยแบบว่า เสียบอันนี้นะเสียบกับท่อนะครับตรงนี้เป็น airport นั่นเอง โอ้ดู airport เซ่ นี่ airport เราก็ ป้ายมันดูแปลกๆไหมมันดูใหญ่ไปปะ เราตั้งไว้ตรงไหนดีข้างหน้านี่หรอ ตรงนี้แหละคุณผู้ชมทางเข้านะครับ airport มานี้เลย ตั้งไว้ก่อนตั้งไว้ก่อน แล้วก็มันจะมีรถต่างๆเลยนะนี่รถน้ำมันนะครับ ปกติแล้วมันจะจอดตรงไหนอะ แถวนี้มันจอดได้ปะ เอาไว้ตรงนี้สักคันแล้วกันนะ เป็นการแต่งนะเหมือนกับเป็น prop นั่นเอง นี่เอาไว้ตรงนี้สักคันหนึ่งนะ ปึ๊บนะครับเป็นการแต่งนะ แล้วก็เดี๋ยวมันก็จะมีพวกเรดาร์ด้วยใช่ไหม เรดาร์ปกติแล้วมันอยู่ไหนอะ ปกติเขาก็วางไว้แถวๆตรงนี้ใช่ปะ น่าจะแถวๆตรงนี้นะ ตรงนี้หรือเปล่า ไม่แน่ใจแฮะมันก็แล้วแต่ว่าเราอยากจะเอาไว้ตรงไหนใช่ปะ เอาไว้ทางนี้แล้วกันนะตอนนี้นะครับเริ่มมีคนมาเยอะขึ้นแล้วนะทุกคนตอนนี้มีทั้งหมด610คนแล้วนะครับ นี่น่าจะเป็นจากเมืองเราใช่ไหม แล้วก็เดี๋ยวใส่ detail พวกต้นไม้เพิ่มนะครับรู้สึกว่ามันน้อยเกินนะ โอ้ยไม่ใช่ต้นนี้สิ ลบก่อนลบก่อน อันนี้ก็ต้องตั้งเป็นอย่างนี้นะครับโอเค ที่จริงน่าจะมีทางเดินนะ ผมจะสร้างทางเดินนะครับ โอเคเป็นทางเดินแบบว่าทางแบบ ชนบทชนบทไป คอนกรีตคอนกรีตเหรอเนี่ยไม่ใช่นะเป็นดินนะครับทำไมดินเป็นสีแบบนี้ โอเคนี่เข้านี่เนาะ แล้วผมก็ลากเข้าไปเลยครับนี่โอ้ก็เดินได้เหมือนกันนี่นะ เรียบร้อยคุณผู้ชม โอเค สร้างติดตรงนี้เลย นะครับเราดึงเอาก็ได้มันก็เดินได้เหมือนกันนะถ้าเราดึงเข้าไปหาตรงถนนนะครับ อย่างเช่นแบบนี้โอเค แล้วก็ดึงไปเลย เนี่ยดึงงี้เดี๋ยวมันก็เข้าหากันได้นะครับ แล้วเราก็จะสร้างเป็นต้นไม้นั่นเองนะครับ ซึ่งต้นไม้ที่ผมจะสร้างก็จะเป็นต้นไม้แบบ ก็จะเป็นแบบธีมแบบนี้แหละ นี่แบบนี้เลยนะครับ แต่รู้สึกว่ามันจะเล็กไปหน่อยนะ แบบนี้นะท่านผู้ชม ปึ๊บ เป็นการเก็บรายละเอียดนะครับ เดี๋ยวเรื่องรายละเอียดเดี๋ยวผมมาลง detail ทีหลังแล้วกันนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะช้านะครับ อันนี้เอาตรงนี้เสร็จก่อนแล้วกันนะ ปึ๊บปึ๊บ ตรงนี้ด้วย ดูซิเป็นไงมันเร็วมานะครับ ก็ไม่รู้จะชนต้นไม้หรือเปล่านะไม่น่าชนหรอกมั้ง ก็มาจากตรงนี้นะครับปื๊ดเดี๋ยวรถเริ่มมากันแล้วทุกคนดูดิ ตรงนี้ต้องมีทาง ผมสร้างทางนี้เป็นทางลัดแล้วกัน เผื่อแบบว่ามันมาทางนี้ใช่ป่ะมันอยากจะมาทางนี้ก็ข้ามมาได้เลย นั่นแหละครับ ผมคิดว่าทางแบบนี้น่าจะไม่โอเค ต้องเป็นถนนแบบเดียวกันเนาะแบบนี้ นี่ครับโอเคเรียบร้อยนะครับ โอ้แต่นี่คนเดินกันนะดูดิเขาไม่มีรถกันใช่ไหม ตายแล้ว เราต้องแบบว่าหารถประจำทางให้เขานะครับ แต่เดี๋ยวขอสร้างนี้ก่อน ต้นไม้นะครับ นั่นมาอีกแล้วทุกคนเห็นไหม ใหญ่ไปปะ นี่ใหญ่ไปเราเอาเป็นต้นไม้แบบแหลมๆเหมือนเมื่อกี้แล้วกันนะครับ แบบนี้จะดูสวยนะ นี่ เป็นไงจ๊ะพวกเธอเฮ้ยลืมโหลด mod มานะผู้ชมครับ mod อันนั้นนะที่มันสามารถดูfirst person ได้นะครับลืมมาเลย ดูทุกคนนี่ A380 มั้ยเนี่ย ไปแล้วนี่ เราจะ take off นะครับ ก็ไม่มีปัญหาเลยนะถ้าเรามองข้ามตรงนี้ไปนะครับเพราะว่ามันจะอาจจะชนกับตรงนี้ได้ ชนบ้านตรงนี้ไม่น่าชนนะรู้สึกว่าตรงนี้มันจะยาวมากนะครับ เอาเข้ามาจอดอ่ะ มันเข้าได้ไหมนั่น อ๋อมันกำลังมีเครื่องบินมาใช่ป่ะ โอ้โหสองคันติดเลยเหรอ ผมว่าต้องสร้างนี้ห่างๆกันนิดนึงนะ อาจจะต้องแบบ มาใกล้ๆตรงนี้นิดนึง อ่ะขยับมาก่อนแล้วกัน โอ้โหไม่ได้ดิถ้าจะทำก็ต้องทำใหม่แล้วเนี่ย อ่ะใช้แบบนี้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปแก้แล้วกันนะ เรียบร้อยครับ ตรงนี้มันบังเนาะมันดูแล้วมันรู้สึก แปลกๆ อ่ะได้ไหม โอเคครับก็ค่อนข้างที่จะห่างละ ตรงนี้ก็วางคอนกรีตไป ปึ๊บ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 เพราะว่ามันไม่มีที่นะทุกคนก็เลยมาวางตรงนี้นะครับ อาจจะไม่เหมือนนะไม่เหมือนเลยแหละ ต้องขออภัยด้วยทุกคน ไปจ้า นี่ครับ take off ขึ้นแล้วขึ้นรถไฟอ่ะ ไปแล้ว โอ้ยคนใช้ก็เริ่มเยอะนะนี่ขนาดที่เดียวนะครับตรงนี้ยังไม่เปิดนะเดี๋ยวค่อยเปิดทีหลังแล้วกันเดี๋ยวเปิดที่เดียวก็จะแย่อยู่แล้ว อ่ะตัวตำรวจเข้าไปทำอะไรอ่ะ ทำ ATC ตรงนี้เราก็เปิดใช้บริการเรียบร้อยนะครับคนก็มาอย่างสวัสดิภาพนะครับตอนนี้ แต่ระบบรถไฟโมโนเรลนะครับยังไม่เปิดให้บริการนะครับแต่ว่าก็ให้ที่จอดรถนะครับตรงนี้ ดูมีคนมาจอดรถข้างบนนี้ด้วยนะครับตรงนี้ก็มี ตรงนี้ก็จะเป็น parking เหมือนกันนะครับแต่ว่าเข้าได้ทางนี้ ทางนี้แล้วก็ข้างหน้านี้ก็เข้าได้นะครับ ก็เลือกกันเลยนะครับจะเข้าทางไหนนี่ก็จะเป็นสนามบินน่าจะใหญ่สุดใน map นี้แล้วแหละเฮ้ยมาแล้วทุกคนดูดิ นี่ครับ ผมก็จ้า ฟิว โอ้โห ลงอย่างสวยอ่ะ นี่ครับทุกคน เฮ้ยเข้านี้เลยเหรอ <laughs> มันจอดไวมากเลยนะ อยากจะให้มาทางเนี่ยเพราะมันจะได้ดูมันนานๆทุกคนเพราะว่าตรงนี้มันแป๊บเดียวเองนะ ตรงนี้ไม่มีใครมาจอดรถเลยเหรอนี่ไม่มีคันหนึ่งนะครับตรงนี้เป็นฟอร์ดนะทุกคน อ่ะ บ้านเมืองเราก็เริ่มมีคนมานะครับบ้านที่สวยมากเลยเอาทุกคนยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดถูกใจ เดี๋ยวก็ลิ้นรวนยังไงก็ฝากกดแชร์กดถูกใจกด subscribe ด้วยผู้ชมครับแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะครับโอเคถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับกด subscribe กันด้วยนะจ๊ะจะครบ100,000 sub แล้วนะจ๊ะช่วยกันกดหน่อยนะจ๊ะ ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย